มา ถ้าเรานำชิ้นสังกะสีแค่เขาบอกชิ้น เห็นไหมครับใส่ในกรดไฮโดรคลอริกวิธีการทำให้เกิดเร็วข้อที่ถูกต้องอย่ากากอขอคองอนะครับหลักสูตรใหม่ต้องมี5 choice แล้ว ใช้แท่งแก้วคนให้ทั่วทำไมต้องคนเพื่อเพิ่มพื้นที่สัมผัสกอไก่ต้องเข้ารอบกอไก่ต้องเข้ารอบ ขอไข่ครับลูกเจอคำไหนใน choice ครับ ผง เห็นไหมฮะผงต้องเร็วกว่าก้อน ร้อนต้องดีกว่าเย็นและข้อคอควายเจอคำว่าร้อนร้อนเราต้องคึก แต่ข้ององู เจอคำไหนครับ เติมน้ำการเติมน้ำจะทำให้ทุกอย่างเกิดการ เจือจางช้าลงนะครับ ดังนั้นข้อสอบข้อนี้ครับงองูผิด นะครับกขอคข้อนี้ตอบข้อ1นะครับ เอ๊ะ แอลกอฮอล์ล้างแผลกี่เปอร์เซ็นต์ลูก70สุดยอดครับการที่ลูกเราทุกคนในห้องนี้สามารถรอดชีวิตจากโควิดมาได้ เราใช้แอลกอฮอล์ 70%